สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถบ้านสวยๆมือเดียวราคาหลักหมื่นมาฝากอีก1คันนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ Nissan Sunny Neo ครับเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้สวยมากๆปี 2004 นะครับ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทรถบ้านแท้มือเดียวนะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับรถบ้านแท้นะครับรถโดยรวมสวยมากๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับรุ่นนี้กว้างขวางนั่งสบายครับอะไหล่หาง่ายดูแลสบายชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับคันนี้ Airbag ABS Disc Brake นะครับเป็น Disc Brake หลังนะครับ 79,000 บาทนะครับรถสวยสีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับเช็คระบบเก็บงานมาเรียบร้อยใครกำลังหาใช้งานนะครับสุดคุ้มเลยครับไมล์แท้นะครับ 153,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับรถโดยรวมเรียกว่าสวยสภาพงามสุดๆมือเดียวป้ายแดงนะครับวิ่งก็น้อยดูแลมาก็ดีปี 2004 นะครับเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้เลยครับติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงรถสวยสมบูรณ์สุดนะครับ 79,000 บาทภายในเป็นเบาะหนังตกแต่งลายไม้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับรถโดยรวมได้สวยสภาพงามสุดๆเลย รถสวยสภาพตั้งแต่ปี 2004 จนปัจจุบันนะครับภายในงามๆเบาะหนังสวยสภาพดีสุดครับคันนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังนะครับสมาชิกบ้านไกลนะครับโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับจับจองก็ได้ทันทีนะครับรับประกันได้ขับกลับบ้านทุกคนนะครับมาดูต้องโดนนะครับ 79,000 บาทนะครับรถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนรับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยนะครับมาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับรถสภาพดีคัดเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบใช่ถูกใจหรือไม่นะครับดูเบาะสภาพภายในนะครับงามมากๆนะครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่สมาชิกแล้วนะครับว่าจะชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คเก็บงานมาอีกต่างหากนะครับหลายท่านอาจจะเห็นนะครับว่าราคาของ Nissan Sunny Neo อาจจะมีราคาต่ำกว่านี้แต่ไม่ได้สภาพนี้แน่นอนนะครับกล้าการันตีครับว่าคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยขับได้สบายใจขับได้ทั่วไทยกันแดดกันฝนเดินทางอำนวยความสะดวกนะครับรับส่งลูกหลานให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ให้น้องๆขับไปมหาลัยเดินทางสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับรถสวยมากๆนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับห้ามถามว่าเป็นอดีตแท็กซี่หรือเปล่านะครับ 79,000 บาทครับ 79,000 บาทโทรเจรจาสอบถามได้ขอรูปขอคลิปได้เลยนะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆเช็คระบบเก็บงานเรียบร้อยกว้างนั่งสบายนี่เลยครับกับ Nissan Sunny ท้ายแตงโมนะครับตัวนี้เขาเรียกท้ายแตงโมรถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับก็จะต้องได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับเพราะว่ารถคัดมาเช็คมาขนาดนี้แล้วครับสีสวยสภาพเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับสำหรับอะไหล่และการซ่อมบำรุงดูแลนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอะไหล่ที่หาง่ายครับมีอะไหล่เยอะนะครับสำหรับนิสสันค่ายนิสสันก็รถตลาดนี่แหละครับก็ลองชมเช็คพิจารณานะครับจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับกับราคาหลักหมื่นได้สภาพสวยๆแบบนี้นะครับโทรเจรจาโทรสอบถามได้เลยครับติดต่อได้ตลอดครับ